พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน ได้ให้ความหมายของคำว่ากำแพงเอาไว้ดังนี้นะครับว่า กำแพงก็คือเครื่องกั้นเครื่องล้อมที่ก่อด้วยอิฐดินหรือว่าหินเป็นต้น ก็เลยทำให้นึกถึงกำแพงกับชีวิตนะครับ กำแพงกับชีวิตให้ข้อคิดดังนี้ กำแพงที่ขวางกั้นชีวิตเราไว้ ให้เราไปไม่รอดเนี่ยนะครับต้องอยู่กับที่ก็มีอยู่หกกำแพงด้วยกัน กำแพงที่หนึ่งก็คือเสพติดกับความเคยชิน เราต้องติดหล่มชีวิตอยู่ในหลุมแห่งความเคยชินอย่างเช่นง่ายต่อการชวนชักรักเสรีขี้เบื่อ เชื่อโชครางเหินห่างกติกาเห็นแก่หน้าพรรคพวกชอบสะดวกสบายตามใจตัวเองไม่หวั่นเกรงอบายมุขชอบสนุกในทุกโอกาสไม่ฉลาดรอบรู้ ชอบสร้างศัตรูในที่ทำงาน ชอบดื่มชอบทานของมึนเมามักโทษกรรมเก่าว่าตามให้ผล เป็นคนเชื่อคนง่าย ก็เลยถูกหลอกเป็นประจำนะครับนี่กำแพงที่หนึ่ง กำแพงที่สองก็คือไม่กระตือรือร้น ถูกโมหะครอบงำ ใช้ชีวิตอยู่ไปวันๆนะครับหนักก็ไม่เอาเบาก็ไม่สู้ ไม่ออกความเห็นใดๆไม่สนใจโลกและชีวิตหงอยเหงาเศร้าซึมไม่กระตือรือร้น ถ้าเป็นคนทำงานก็ประเภทลาป่วยเป็นนิดลากิจเป็นประจำการงานชอบเลี่ยงส่งเสียงชวนคุยทำช่วยอยู่เสมอพอเผลอก็หลับ มักกลับก่อนเวลามาสายตลอดปีบ่นว่าธุระมีตลอดวัน เวลามีคนไปพูดก็ไม่ฟังนั่งก็ไม่ติดที่งานมีก็ทำไม่เสร็จแต่บำเหน็จจะเอา หน้าเงาเมื่อไม่ได้ทำเป็นใบ้กับประชาชนไม่สนงานส่วนรวมละหลวมระเบียบชอบเอาเปรียบเพื่อนฝูง นี่กำแพงไม่กระตือรือร้น กำแพงที่สามก็คือไม่มีภาวะผู้นำไม่อยากเอาชนะตนเองเป็นคนชอบพ่ายแพ้ ไม่สู้ไม่อึดไม่ฮึดไม่สู้ เป็นคนไม่กล้าคิดไม่กล้าไต่บันไดฝัน ไม่มุ่งมั่นมีแต่รันทดใจถดถอย ไม่เรียนรู้ไม่ฝึกฝนไม่อดทนคอย ที่สุดเขาจึงด้อยต้องผิดหวังทุกอย่างเลยนะครับ กำแพงที่สี่คิดบวกไม่เป็น คนโลกสวยกับคนคิดบวกเนี่ยต่างกันนะครับ คนโลกสวยนั้นจะมองโลกในแง่ดีเกินความเป็นจริง อย่างเช่นรู้ว่าจะต้องเดินทางกลางทุ่งในวันพรุ่งนี้แทนที่จะเตรียมน้ำไปไม่เตรียมครับคิด คิดโลกสวย ข้างหน้าอาจจะมีบ่อน้ำก็ได้อย่างนี้ก็โลกสวยเกินไปนะครับ แต่คนคิดบวกเนี่ย จะมีทัศนคติเปิดกว้างยอมรับความเป็นจริง คนคิดบวกเป็นคนมองกว้างคิดไกลใฝ่สูงนะครับ อย่างเช่นพ่อแม่ เป็นคนมีจิตใจคิดบวก ในห้องเรียนลูกเนี่ยมีอยู่ห้าสิบคน ลูกเขาสอบได้คนที่สี่สิบเก้าครับ พ่อกับแม่เข้าไปโอบกอดลูกมือเอื้อมปากอ้าหน้ายิ้ม พูดกับลูกว่าเก่งมากลูกพ่อลูกแม่ เก่งยังไง โอ้ลูกชนะคนที่ห้าสิบได้ อย่างนี้เรียกว่าคิดบวกนะครับ ประการต่อมาก็คือกำแพงที่ห้า เก่งในเรื่องจ้องจับผิดคนอื่น อันนี้อันตรายนะครับ กำแพงนี้เนี่ยชอบติชอบด่าชอบว่าส่อเสียดนินทาเหน็บแนมแกมประชด มีปกติชอบยุ่งเรื่องของคนอื่น ประเพณีพิธีกรรมด่าหมดเสียหมด ปากพล่อยสามหาว ไม่เห็นโทษตนเอง เห็นแต่โทษคนอื่นเนี่ยครับ พระเดชพระคุณพระศาสนโสพลแจ่มจัตตสันโลจึงนิพนธ์สอนไว้ว่า โทษคนอื่นมองเห็นเป็นภูเขา โทษของเรามองไม่เห็นเท่าเส้นขน กลิ่นคนอื่นเหม็นเบื่อเราเหลือทน กลิ่นของตนถึงเหม็นไม่เป็นไร กำแพงที่ห้านี้อันตรายนะครับ ก่อให้เกิดความแตกแยก แตกสามัคคี ทั้งนี้เพราะการจ้องจับผิดคนอื่นนี่แหละครับ กำแพงที่หกก็คือชอบด่า ชอบติฉินนินทาผู้มีศีลผู้ทรงธรรม โดยไม่แยกแยะดีชั่วนะครับ มองแบบองค์รวมหรือเหมารวมเสียไปหมด ไม่มีดีเลยนะครับ เรียกกันว่าไม่มองแง่ดี เหตุนี้หลวงพ่อพุทธทาสท่านจึงสอนว่าเขามีส่วนเลวบ้างช่างหัวเขา จงเลือกเอาส่วนดีเขามีอยู่ เป็นประโยชน์แก่โลกบ้างอย่างน่าดู ส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลย จะหาคนมีดีโดยส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวค้นหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวหาหนวดเต่าตายเปล่าเลย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถก้าวข้ามกำแพงอุปสรรคชีวิตทั้งหก เราก็สามารถยกชีวิตของเรา ขึ้นสู่ความสำเร็จ ขึ้นสู่ความสุขได้ง่าย